สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 6 สิงหาคมปี 2024 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโอลิมปิกชายกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศ โมร็อกโกแพ้สเปนไป 1-2 และฝรั่งเศสก็เสมอกับอียิปต์ในเวลา 90 นาที 1-1 ต่อเวลาพิเศษก็เป็นฝรั่งเศสที่เอาชนะอียิปต์ไป 3-1 ก็ทำให้คู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลโอลิมปิกชายในปีนี้ก็เป็นฝรั่งเศสที่จะพบกับสเปนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 เซนต์จอห์นสโตนแพ้กับอาเบอร์ดินไป 1-2 และผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกอสเซโตก็แพ้กับฟิออเรนติน่าไป 2-7 และฟูแล่มก็แพ้กับเซบียาไป 1-2 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลโอลิมปิกหญิงในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศเวลา 23 นาฬิกาสหรัฐอเมริกาจะพบกับเยอรมนีและเวลาตี 2บราซิลจะพบกับสเปน โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ซึ่งก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 23 นาฬิกาคาราบักจะพบลูกาโนเวลาเที่ยงคืนมาโมจะพบ PAOK ซาโลนิกาเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีมิดทิแลนด์จะพบกับเฟเรสวารอสเวลาตี 1ดินาโมเคียฟจะพบกับเรนเจอร์สปาร์ตักปลักจะพบ FCSB เวลาตี 1 ครึ่งลิวจะพบกับเฟเนเบเช่และเวลาตี 1:45 เรดบูลซาบวกจะพบกับเทเวนเต้นะครับและนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ